สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วครับกับ NONG KI NEWS ครับมื้อนี้สิบเก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม บ่ได้เจอกันนานครับสำหรับหวยรายวันนะครับมื้อนี้ ก็มาฝากพี่ฝากน้องเป็นแนวทางอีกเช่นเดิมครับบ่ว่าจะเป็นหวยฮานอยปกติ ฮานอย วี ไอ พี มื้อนี้มีลาวพัฒนานำครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเพื่อที่จะมาฝากให้พี่น้องให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้พิจารณาเสี่ยงโชคกันในมื้อนี้สำหรับหวยรายวันครับประจำงวดวันที่สิบเก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามของเจ้ฟองเบียร์นะครับพี่น้อง เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับไปที่ฮานอยปกติก่อนเลยครับมื้อนี้สิบเก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เจ้ฟองเบียร์ให้วิ่งรูดศูนย์และสองครับ วิ่งรูด ศูนย์และสอง ฟันตัวเดียวครับสอง ฟันตัวเดียวครับสอง ส่วนสองตัวครับศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์หก สองแปด สองสาม สองสี่ ฟันขาดครับ สองหก สองเก้า ฟันขาดครับสองหก สองเก้า เจ้ฟองเบียร์บอกอีกว่าสองมาล้านเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับฮานอยปกติ สำหรับฮานอย วี ไอ พี ครับประจำงวดวันที่สิบเก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเช่นเดียวกัน วิ่งรูดครับแปดและเก้า วิ่งรูดแปดและเก้าครับ ฟันตัวเดียวเก้านะครับฟันตัวเดียวเก้า สองตัวครับแปดศูนย์ แปดสาม แปดห้า เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าห้า ฟันขาดครับ เก้าสอง แปดสอง ฟันขาดครับเก้าสอง แปดสอง เจ้ฟองเบียร์ยังบอกมาอีกว่าเก้ามาล้านเปอร์เซ็นต์ เก้ามาล้านเปอร์เซ็นต์ สำหรับฮานอย วี ไอ พี ประจำงวดวันที่สิบเก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับพี่น้องครับ มื้อนี้มีลาวพัฒนาครับนำมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเป็นลาวพัฒนางวดประจำวันที่สิบเก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ เจ้ฟองเบียร์ให้วิ่ง รูด ศูนย์และเก้าครับวิ่งรูดศูนย์และเก้า ฟันตัวเดียวครับเก้า ฟันตัวเดียวเก้าส่วนสองตัวครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์สอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าสอง ฟันขาดครับ เก้าห้า ศูนย์เจ็ด เก้าห้า ศูนย์เจ็ด เจ้ฟองเบียร์ฝากมาบอกอีกว่าเก้ามาล้านเปอร์เซ็นต์ เก้ามาล้านเปอร์เซ็นต์สำหรับลาวพัฒนามื้อนี้สิบเก้าตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และนี่ก็เป็นสามแนวทางครับสำหรับหวยรายวันนะครับประจำงวดวันที่สิบเก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็มีฮานอยปกติฮานอย VIP รวมถึงลาวพัฒนานะครับของเจ้ฟองเบียร์นำมาฝากพี่น้อง FC ให้ลุ้นกันมื้อนี้ มื้อนี้ช่วงเย็นนี้ครับก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านร่ำร่ำรวยรวยมันมันกันทุกคนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่กับช่อง NONG KI NEWS ในมื้อหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ